ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมสมัยห้วยราชครับมารายงานตัวครับผม พี่น้องครับ มีผมพาพี่น้องมาติดตาม วิธีเจาะบาดาลครับผม แต่ว่า อันนี้ผมยังโมหูอยู่ว่าเพิ่นออกมาหยังครับ นี่ เอ่อเป็นเครื่องปั่นไฟ หรือว่าอีหยังครับผมนี่ให้ผมเดาได้พี่น้อง ธรรมดานี่เขาเจ้าที่นี่ มีน้ำมีเครื่องสูบน้ำน้อย สูบน้ำลงไปใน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 ท่อที่เจาะครับผม ให้ผมเดาผมก็คือว่า เพิ่นสูบน้ำลงไปเอาน้ำขึ้นมาจริงนะครับผมให้มันไหลดินไหลหยังขึ้นมาครับนี่ ผมเดานะแต่ว่า ว่าเป็นจริงแล้วเป็นหยังผมไม่รู้ <laughs> ต้องไปตามเจ้าของเพิ่นครับ แต่ว่าที่แน่ๆมันนี่เครื่องปั่นไฟครับผมได้ยินเสียงอยู่นี่เป็นเครื่องปั่นไฟพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าเพิ่นดูดหยังเป่าหยัง ที่เคยเห็นก็คือ สูบน้ำครับผม <laughs> ไปไปติดตามครับผมคุณท่านจอยทั้งหมุนครับผมมาติดตามครับผมมา ปึ๊บ ปึ๊บคุณกำลังจ่อกันอยู่ครับ นี่กำลังจ่อกันอยู่ครับผม มามามา มีเบอร์โทรกันครับผมเดี๋ยวจะให้เพิ่นบอกอีกที่หนึ่งอยู่ครับ นี่เบอร์โทรครับผม หน้ารถเพิ่นครับ ต้องมาตั้งปีครับผมพี่น้อง โอ้มีแนวนั่งดีว่ามัน ว่ามันเลย สีเขาครับผม นี่เคียงจอนอยู่พี่ครับ เคียงจอไงคือกันครับผม ให้ดูลิกมาติดตามครับผมอ่ะเป็นกำลังบอกอย่างกันบ่รู้
ครับกำลังใส่ท่อกันพังครับ
ฮะ
ใส่กันพังอยู่
อันนี้จอได้จักจอได้จักจักเม็ดแล้วนี่
เจ็ดเมตร
ฮะ
เจ็ดเมตร
ทั้งหมดที่จอเท่าไหร่
อยู่แล้วแต่น้ำแต่น้ำแต่น้ำลายกันนะพ่อ
เอาห้าพ่อจอพ่อประมาณห้าหกเมตรเก่าเลยตี
ต่อ ใส่กันพังก่อน
เฮ็ดหยังบาทนี่
ใส่กันพัง
ได้เจ็ดเมตรแล้ว เพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาโดนละเฮ็ดมาได้ข้าวนึงแล้วครับผมได้เจ็ดเมตรแล้ว เดี๋ยวให้มาติดตามครับอันนี้เพิ่นใจกันพังไปก่อนครับผม ว่ามันว่ามันสินวดเขาวะ มีแนวนางคือว่าแบบว่ามันนวดเขา
มาเด้อมาลงหัวแล้ววันจ้า
ว้าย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 โมแมนโมแมนคนละงานคนละงาน พี่น้องครับผม รายงานผิดครับพี่น้องรายงานผิดเมื่อกี้นี่ อ่าตอนนี้เพิ่นจี โอ้ยใส่ให้ดูอีกไหลลงมาเลยครับผม สบายสบายเลยครับ หมุนเอาเองลุยๆเลย บ่ได้เห็นหยังด้วยนี่ แค่เอาของเสร็จมันหมุนเองอันนี้เองเล่นบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยแทบจะบ่ได้เห็นหยังครับผม <laughs> หมุนวางหมุนเข้าเองกันบ่นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเพิ่นจะใส่กันพังครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเมื่อกี้
ได้ได้ได้ครับได้ได้
เมื่อกี้นี่ผมผมบอกพี่น้องผิดเกี่ยวกับตู้นั่นครับผม <laughs> ผมเดาเอาครับผมบนอ่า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  เพิ่นจอแบบ จอแบบ รุ่นแบบใหม่ครับผมนี่เจ้าของครับผมนี่เจ้าของเพิ่นอันนั้นอันนั้นตู้ยังก่อนตู้
ตู้แอร์
ตู้แอร์
ครับ
ใช่
ระบบลม
บ่แม่น้ำเมื่อกี้ผมบอกไปว่าน้ำครับผมมาเป็นปั๊มน้ำ ดินนี่เป้าขึ้นเลย
ครับถ้าเจอน้ำมันพุ่งขึ้นเอง
น้ำมันก็จะพุ่งมาเนี่ย
ครับ
เอาพี่น้องถาเบิ้งเขาครับผมนี่เจ้าของเบิ้ง อันผู้ใดติดต่อสนใจ จอน้ำครับระบบนี้ เฮ็ดง่ายครับผมเบอร์โทรเพิ่นเบอร์หยังผมบ่รู้เบอร์หยังบ่นี่
ศูนย์เก้าเก้าแปดเจ็ดสองห้าห้าห้าสาม
จอบาดาลครับผม
โอเค
ที่ตั้งสำนักงานเพิ่นอยู่สามแพร่งเด้อพี่น้อง อ่ามาติดต่อตามต่อครับเมื่อกี้รายงานผิดขอโทษที่ขอโทษขอขออภัย อะไรครับไม่ยังครับ เอาบอกไปแล้วครับผมเมื่อกี้เพิ่นบอกเบอร์โทรเพิ่นไปแล้ว <laughs> นี่เบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งครับผม จอบาดาลครับผม ติดต่อทั้งเพิ่นได้ จะเปลี่ยนอันน้อยลงบ่หรือเปลี่ยนอันใหญ่ลง
ใหญ่ลงอันหกนิ้ว
พี่น้องครับนี่คือหัวจอครับผม เมื่อกี้จออันน้อยบัดนี้จออันใหญ่บัดนี้
หัวนี่เป็นแสนได้เลย
ฮะ
หัวในหัวจอได้แปดหมื่นห้าเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยมันของถือๆตัวนี่ เปลี่ยนหัวจอครับผม
หัวจอพอคิดแล้ว
แต่ <laughs> เปลี่ยนหัวจอก็พอกินแล้วครับผมมึงเอา จอได้จังเม็ดเปลี่ยนหัวนี่
บออันนี้ยาวตะเลิดเลยหกเมตรตะเลิดเลย เออหกนิ้ว
อืม
อันนี้ห้านิ้ว
ว่าไม่ยังล่ะ พี่น้องครับผมให้เบิ้ลจอให้เบิ้ลเปลี่ยนทั้งนี้ห้องอยู่ภาพมาติดตามทั้งทั้งพี่ครับ หายล่ะ ตามเพิ่นสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อผมสิให้เบิ่งเครื่องเพิ่นครับผม เครื่องเพิ่นนี่ไฮดรอลิกนี่ครับ ไง บึมบึมบึมเลยครับเอ้ยเอ้ยลมลมลมพี่น้องลม โอ้ย โอ้ ต่อ ตอนจอครับผม คนตัวเพิ่นนี่ก็บ่จัก จนกว่าจะพอน้ำเพิ่นมาครับผมเดี๋ยวเห็นพี่น้องเบิ่งครับนี่จอลงไปแล้วครับ เจ็ดเมตรครับผมนี่เจ็ดเมตรบ่ได้พ่อหยังนะครับพ่อได้ขี้ดิน โอ้นี่ครับพ่อได้ขี้ดินเอามาถมครับผมนี่เจ็ดเมตรครับผม เจ้าของเพิ่นบอกว่าที่ที่ใส่ระบบไอ้ร่มนี่ สิบ่แฉะบ่เปียกเฮ็ดง่ายเนาะ
เปียกอยู่ครับ
ถ้าใส่ระบบน้ำบ่ต่อน้ำออกจังสิเปียก
นั่นน้ำออกละม้วน
ว้าหือตอนนี้ก็จะสบายสบายเฮ็ดแห้งๆครับผมเรา ต้องรอน้ำขึ้นเพิ่นบอกว่าน้ำจะพุ่งขึ้นเองเลยสิลงมาทางนี้บ่
เออบอบอบอ
บ่ว่ามันลงมาทางนี้
บอ
บอกเลยดิ ฮะ เพิ่นบอกว่าขนาดบอกมวนเออให้สิถาเบิ่งครับสิมวนจำใด เฮาสิจอต่อกันเบิดนี่บ่ เบิดท่อนี่บ่
มัดเธอ ถ้าทำได้น้ำลายก็เอาจากห้าสิบเมตร
อาที่เม็ดเม็ดนึงจากท่อนี่เอาท่อนึงจากเม็ด
ตอนนี้สามเมตรสิบห้า
ท่อนึงสามเม็ดสิบห้าโอ้
ถ้าสิบหกทอนก็ห้าสิบเมตร
อ๋อ เอาพี่น้องเขาจะถ่ายที่ตามครับผม รอครับ ตอนนี้ก็เบิ้งเครื่องมันไปกวางกำลังรอเพิ่นเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหยังครับผมเปลี่ยนหัวเจาะ เอาติดตามครับผม
กันพัง
ทอกันพังโอ้นี่พี่น้องใส่ทอกันเขาใส่จังเม็ดเนี่ยใส่จังทอ
สองทอน
สองทอนทอนละหกเม็ด
ที่
สี่เม็ดหนึ่งบ่นี่
บางเทื่อบางมันก็บ่คือกันบางเทื่อก็สามทนแล้วแต่มันดินดินแข็ง
อ๋อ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 เอออ้าวจัดไปครับผม
ดินดาอะไร
กันพังครับผม
กราว กราวเลย
ข้ากาวต่อเลยบ่ ต่อสองอันบ่
สองสามคนอ่ะ
บ่
อ๋อ
เริ่มเจาะจริงแล้วครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าขี้ดินโค้งมาจังไดครับ แต่ที่มีน้ำอยู่หน่อยๆครับผม ฟังเสียงเอาครับ พอดินแห้งแล้ว
ฮะ
พอดินแห้งแล้ว
เออเริ่มฝุ่นแล้วนี่
แม่นวะ คันดินแห้งมันก็จะเป็นผงๆ
เออมันต้องเป็นฝุ่นขึ้นมา
อ๋อ
ทั้งฝุ่นแล้วก็น้ำ
อ๋อเป็นสั้นๆอ๋อ อ่ามีน้ำบ้านี่
ยัง เรียกไอ้ของเก่า
อ๋อยังฝุ่นๆเป็นฝุ่นอยู่ครับผม แล้วแต่ไปตกลงไปสั้นดินสั้นหินสั้นน้ำเขาก็จ่อลงไปเรื่อยๆ
เออ เป็นฝุ่นแล้วนี่
อ่าฝุ่นแล้วครับผมนี่ ทะลุนี่ไปเป็นน้ำ แฉะแฉะ
จะเป็นขี้ตม
อ๋ออ๋อแล้วแต่
แต่เราจังหวะบางทีก็เดินน้ำเลยเอาเชือกที่ตมก่อน เราจะเราจะมอง
พี่น้องครับผม แต่ละชั้นดินก็จะเป็นทั้งสี่ครับมองเปียกมองน้ำน้ำน้อยน้ำไหล เป็นดินแห้ง แข็งแข็งดิน ด้านเป็นหินตะบันบ่ได้บ่หินเนาะ แล้วแต่ช่วงครับผม โอ้ยนี่ดินแห้งแล้วครับ อยู่ประมาณสิบสี่เมตรที่หาเมตรตอนนี้
วันนี้ห้าห้าเมตร
ที่หาเมตรครับผมนี่เป็นดินแห้งๆแข็งๆเลยครับผม ไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ้านเพิ่นกะจิต่อไหมเอ้า
ไม่คิดเลย
ต่อเราไปฮะหินบ่
พอทะลุน้ำเลยบ่
แม่นบ่
เดี๋ยวเดินการมันจะมีฝุ่นแล้วนะ
พี่น้องเดี๋ยวติดติดตามไปเรื่อยๆครับถ้าเบื้องน้ำพุ่งครับผม
มันมดฝุ่นแล้วมัน
ขันทอดน้ำนี่พุ่งเล่นบ่นี่น้ำ
พอมาดูที่ต้มวัน
บ่ฮอดจิตมก่อนเป็นจิตมก่อน
อืมคนที่ต้ม
ติดตามครับผมพี่น้อง
แล้วแต่จังหวะมัน
ผมก็บ่เคยเห็นครับระบบนี่ ระบบใส่ร่มเป่าขี้ฝุ่นออกเลยครับบ่ได้ใส่น้ำเนาะ ธรรมดาเจ้าอื่นก็อยากจะปล่อยน้ำลงไป
เออ
ทางให้มันไหลออกมา
แล้วก็ที่ต้มมันก็
เออ โอ้ดินแห้งครับผมนี่เอา เพิ่นจะเปลี่ยนครับผมมา เพิ่นจะต่อต่อทอครับสุดแล้ว
แต่หน้าที่กันได้ว่าหน้า ไอ้คนที่ที่แล้ว
พี่น้องครับผม รู้สึกว่าสิฮอด อ่ามองน้ำน้อยๆละครับแม่นบ่
อืม
ยังบ่ได้ฮอดมองมองมองมันแท้ครับแต่ว่าเริ่ม
เริ่มแล้ว
เริ่มแฉะเริ่มหยังละครับผม คือจะฮอดน้ำไว้เนี่ยจักทอหรอเหรอ
เจ็ด
เจ็ดทอครับผมพี่น้อง
เจ็ดท่อน
เจ็ดทอนก็ประมาณเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ประมาณยี่สิบสี่เนาะ อ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องอ้าวอ้าวใกล้แล้วครับผม
เริ่มอีกแล้วเริ่มน้ำใหญ่แล้ว ตามเลยก็จะรู้ว่าเฮ้ย
พี่น้องครับผม เมื่อกี้พ่อหินครับ ถ้าทะลุหินลงไปถ้าเจอน้ำเข้ม ฟรี บบ เจาะลงไปเจ็ดสิบเมตรหกสิบเมตรบ่มีน้ำฟรี บ่เอาเงิน พี่น้อง ฮะ ใกล้แล้วบ่
คือดูแล้ว
พี่น้องครับผม อ่า นโยบายของเพิ่นคือต้องได้ใส่น้ำจังสิจ่ายเงิน
ใช่
อ๋อ ต้องเฮ็ดให้ได้ใส่น้ำครับผมถ้าบ่ได้ใส่น้ำนี่เพิ่นบ่เอาเงินครับ <laughs> จอบ่พอน้ำก็บ่เอาครับยกเลิกกลับบ้าน
น้ำเค็มก็บ่เอา
น้ำเค็มก็บ่เอาเงินอีกถ้ามันหวานนี่
เอาอยู่
<laughs> เศร้าจอแล้วครับต่อไปจะเป็น ล่างน้ำเอาเป่าตะน้ำออกมาครับผมล่างขี้ดินออกมา ใส่ล่มเป่าครับผม ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิใสครับ ลบๆครับผมน้ำที่กระจายพี่น้อง <laughs> พุ่ง ปึ้ม ปึ้ม พี่น้อง เออเริ่มขาวๆเลยใสแล้วครับผม ขาวๆใสๆแล้วครับนี่เบิ่งเอาครับ ซีมมึงครับผมซีมมึงน้ำครับ ซีมมึงว่าเข้มบ่เข้มครับผม ล่างไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิใสเพิ่นว่า เอา เอาสิล่อครับผม ล่อว่ามันสิใสครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม พ่อละครับ เรียบร้อยแล้วครับผมบายเพิ่งกะจีกะไอ ถอนครับ ถอนเอาเก็บ ท่อน เก็บท่อนจอครับผม หมุนออกทีละท่อนละท่อนครับผมนี่ พอแล้วหัน พอแล้วอ้าวพ่อกับพ่อครับผมพี่น้อง เรียบร้อยเพิ่นว่าเอาให้เพิ่นเจ็บไปครับ เป็นหน้าที่ของเพิ่นไปครับผม เฮาก็สิจบคลิปครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม ติดตามครับ ไอ้จากนี้ไปเพื่อนก็จะง่ายมองไปจอยอีกมองนึงครับผม ติดตามครับผมจะได้เหมือนราชวัฒน์สีแก้วครับผมอันนี้จอยอยู่ในวัดครับผมจอยอยู่ในวัดบ้านไม้นี่ครับ เอาติดตามครับผมกลับบ้านละสวัสดีครับผม มือหนึ่งในมือละสองบอสองบอเนาะโอ้ย สุดยอดเลยครับเพราะว่าเครื่องมือ ที่เพิ่นจอได้นี่ เพราะว่าเครื่องมือเพิ่นทันสมัยครับ เบิ่งเอาว่ามันรถสายหนังครับผม